สร้อยทอง ตัวนี้สร้อยทอง ตัวนี้สร้อยเงิน สร้อยเงินนี้คอจะดูดีอยู่ สร้อยทองคอจะละจะแล้ว ส่วนนี้เจ้าโต้ง จ่าฝูงอ่ะ มาลูกอ่ะ หาได้ค่าเจ็ดตี ที่ใส่ อาหารให้ ตีที่ใส่อาหารให้ โอเค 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 ได้ละ ได้ละ ได้ที่ใส่อาหารใหม่ละ เบาๆลูกเบาๆ ใส่อาหาร ใส่ข้าว ข้าวมังกรทอง นี่นะลูกนะ กินนี่เร็ว เดินมา โอ้ ข้าวมังกรทองอย่างดีนะนี่ ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษ ตรามังกรทองนะนี่ สมกับเป็น ปีมังกรนะ ให้กินข้าวตรามังกรนะ ปีนี้ปีมะโรงงูใหญ่เด้อ กิน กินลูกกิน โอ้ บุญขนาดไหนละ ได้กินข้าวตรามังกร โอ้ บุญใหญ่บุญหลวง เขายังกินข้าวเปลี่ยนข้าวป่ายบ่ได้ สู้เขาได้กินข้าว คัดพิเศษ ตรามังกรทองก่อน โอ้ บุญขนาด